โพสต์ขายอยู่นั่นแหละน่าเบื่อน่ารำคาญบล็อกเพื่อนเลยไหมลบเพื่อนกันไปเลยไม่ต้องคบกันเลยขายของแต่ออนไลน์กับเพื่อนไม่เคยสนใจ ครูแจ๋มนะคะมักจะได้รับ inbox จากลูกศิษย์ว่าครูขาเวลาที่หนูเริ่มต้นขายของออนไลน์เนี่ยเพื่อนหนูก็รังเกียจค่ะแล้วก็เขาเนี่ยขู่ว่าจะบล็อกเฟซด้วยต้องถามเขาไปอย่างนี้นะคะว่าโอเคเธอเราไม่โพสต์ขายของก็ได้เราไม่ขายของออนไลน์ก็ได้แต่เธอมีตังค์ให้เรายืมสักสองล้านไหมถ้าเธออ่ะให้เรายืมสองล้านเราสัญญาเลยนะว่าเราจะเลิกขายของออนไลน์เราจะไม่โพสต์บ่อยเราจะไม่รบกวนเธอบ่อยถ้าเธอมีให้เราอ่ะเราก็จะเลิกขายของออนไลน์เขาไม่มีให้ก็ขายไปเถอะค่ะแล้วก็บล็อกเขาซะนะคะบล็อกให้เขาเลยค่ะเพื่อนอย่างเงี้ยอันเนี้ยไม่เรียกเพื่อนค่ะเพราะว่าเพื่อนเพื่อนหมายความว่าคนที่คอยสนับสนุนเราเห็นเราได้ดีแล้วเขามีความสุขด้วยเลิกคบกับคุณเพราะเหตุผลเนี้ยเลิกไปเลยค่ะเพราะอย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าเขาไม่ใช่เพื่อนแท้และไม่ใช่เพื่อนที่ดี ด้วยรักและส่งพลังครูแจ๋มสอนรวยด้วยธุรกิจออนไลน์